หมาแลกคุ FC คอมเมนต์ฟังแล้วขนลุก 10/10 รู้นะว่าผู้ใหญ่บ้านทำใจได้แล้ว แต่น้ำตาไหลสงสาร สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มกะสิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ลงนะคะ ฟังแล้วขนลุก 10/10 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ครูเจนนี่นะคะพี่น้อง เข้าไปฟังได้เด้อค่ะเด้อ อยู่ในยูทูบแล้วค่ะพี่น้อง มาฟัง FC เพิ่นนะคะ หลังจากที่ทางมีคลิปครูจูนนี่นะคะ ร้องเพลงหมาแลกคุนะคะ ลงในยูทูบแล้วค่ะพี่น้อง ไปซอยกันปั่นวิว ไปซอยกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาฟังว่า FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง
ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมาแลกคุ
ค่ะ อุ้มก็ได้นำคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้รับฟังกันเด้อค่ะเด้อ มาฟังคอมเมนต์ของ FC เฮาค่ะ FC เพิ่นบอกว่า สุดยอด มีสถานที่ถ่ายทำเป็นของตัวเอง อาณาจักรโตเกียว ขนาดยังไม่ได้สร้างอะไรยังใช้ประโยชน์ได้ตั้งเยอะ เพิ่นว่านะคะเนาะ เพราะมากค่ะ สุดยอดมากเลย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เสียงดีมากๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่งเคยฟังเพลงนี้จนจบเพลงค่ะ เสียงครูจูนนี่เพราะมาก เสียงแข็งแรงกังวานใสมากค่ะ เสียงเพราะ เสียงไม่แหลม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเสียงม่วนค่ะ ไม่เคยฟังเลย ฟังแล้วเพราะมาก ให้กำลังใจครูจูนนี่ ครอบครัวโตเกียวมิวสิกนะคะ ครูจูนนี่เสียงดีมากๆ ไม่มีดัดเสียงเลย สุดยอดมากค่ะ เพราะมาก เสียงพุ่งมีพลัง มีความใส แถมแหบเล็กๆ นี่คือคนร้องเพลงเป็น เสียงจะออกมาจากช่องท้อง ทำให้ไม่ว่าจะลงคีย์ต่ำหรือคีย์สูง จะร้องเพลงสบายๆ เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องดัดเสียงหรือบีบเสียง เพื่อปีนขึ้นคีย์ ขอให้ครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกดังๆ ปังๆ นะครับ ป๊าด เสียงครูจูนนี่มาแล้ว มาแล้วจ้า FC พ่อไก่และลูกไก่ช่วยกันปั่นวิวนะครับเพื่อนๆ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีกบางคนเพิ่นก็บอกว่า ขนลุก พลังเสียงเยอะมากๆ จากไพเราะมากๆ จ้า ครูจูนนี่มาแล้วจ้า ดังๆ ปังๆ ค่ะ 10/10 เสียงดีของแท้ ขอให้ปังๆ ดังๆ ดันๆ เด้อจ้า แล้วก็รูปอีโมจิหัวใจนะคะ ครูจูนนี่เสียงดี หน้าตาสวยธรรมชาติ พ่อแม่ให้มา โชคดีมากที่ได้มาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิก ขอให้มีแฟนเพลงชื่นชอบมากๆ เลยนะคะ FC เนาะค่ะ ต่างเข้ามาให้กำลังและแรงใจครูจูนนี่ค่ะ ยังบ่หมดเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มาฟังกันต่อค่ะ บอสต้องบอกให้ศิลปินแชร์เพลงทุกคน เพลงจะได้ดันขึ้นฟีดบ่อยๆ ว่าซั่นค่ะ FC เพิ่นก็หวังดีเนาะ ครูจูนนี่ร้องเพลงมีเสน่ห์มากค่ะ บอสตาแหลมมาก ชื่นชมและชื่นชอบนะคะ ร้องเพลงเพราะสวยมีเสน่ห์ค่ะ เพลงนี้เดิมไม่เคยฟังจบ แต่ตอนนี้ฟังครูจูนนี่ร้องจนจบเพราะมากเลยค่ะ ฟังวนไปจ้า เสียงดีเสียงเพราะสวยด้วยค่ะ ขอให้ปังๆ นะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ ของคอมเมนต์ของชาวเน็ตและก็ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจครูจูนนี่นะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่งปล่อยไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ยังบ่ทันฟังก็อย่าลืมเข้าไปกดฟังนะจ๊ะ ที่ YouTube นะจ๊ะ ของค่ายโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องเด้อ กดพิมพ์เข้าไปค่ายโตเกียวมิวสิกก็ได้ฟังแล้วเด้อค่ะ เพลงครูจูนนี่หมาแลกคุเด้อพี่น้องเด้อ มาฟังคอมเมนต์กันต่อค่ะ หลงฮักครูจูนนี่แท้ เพราะมากๆ ครูจูนนี่ร้องเพลงเพราะมาก ขออวยพรให้ยอดวิวทะลุล้านเร็วๆ นะคะ เสียงแน่นพุ่งน่าฟังชวนติดตาม เพราะมากๆ ค่ะ เสียงดีมาก ร้องแบบสบายๆ ฟังแล้วไม่เหนื่อยไปด้วย ร้องแบบสบายๆ กินใจดีค่ะ เสียงดีนะ ฟังสบายหู พลังเสียงสุดยอดจริงๆ ค่ะครูจูนนี่ เสียงดีมากค่ะครูจูนนี่ เสียงสูงไม่แหลม ฟังแล้วสบายหู รื่นหู ขอให้ดังๆ ปังๆ ค่ะ เสียงเพราะมากค่ะ พลังเสียงสุดยอด 100% ขอให้โด่งดังยาวๆ ไปนะคะ นะคะเนาะ ชอบเสียงร้องมากค่ะ แบบคนฟังไม่เหนื่อยชอบค่ะ เสียงสุดยอดอีหลีจ้า ปังๆ เสียงดีมากค่ะครู เสียงพุ่ง เสียงมีพลัง เสียงมีเอกลักษณ์เฉพาะ แหบนิดๆ ชอบที่สุด เพราะที่สุด ปังๆ นะจ๊ะ เสียงเพราะมากๆ ค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะจาก FC นะคะ เพิ่นก็เว้าถึงเนื้อเพลงหมาแลกคุเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง รู้นะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำใจได้แล้ว แต่ข้อยฟังคือน้ำตาไหล คิดย้อนกลับคือสงสารคักแท้ เพลงในใจสามรอบแล้วเด้อ ตั้งแต่ปล่อยมาจะชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นฟังมาสามรอบ เพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็ไห้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพิ่นก็คิดย้อนกลับไปเห็นภาพบอสบิ๊ก เพิ่นก็สงสารเนาะจ้ะเนาะ ยังไงแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้บอสบิ๊กเราก็ผ่านจุดๆ นั้นมาแล้วค่ะพี่น้องนะคะเนาะ เสียงเพราะที่สุด ชอบมากครับ ว่าซั่นค่ะ อ้าว ว่าซั่นเพิ่นว่า นางคือร้องเพลงนี้ม่วนแท้เอื้อย มักหลาย เพิ่นว่า ขอให้นางดังๆ ปังๆ ไปกับน้องบิ๊กเด้อล่ะ อยู่นำเพิ่นไปนานๆ สงสารเราที่ผ่านมาคนใกล้ตัวเรามีแต่จุดๆๆ ว่าซั่นพี่น้อง บ่ขออนุญาตอ่านเด้อค่ะเด้อนะคะเนาะ ชอบชอบค่ะ ปั่นวิวช่วยกัน ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แต่ตอนนี้สงสารแพรวพราวมาก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เพลงนี้ ต้องที่เสียงผู้ชายหรือนักร้องผู้ชายร้องแก้ค่ะ มันคือใช่เลย ว่าซั่น FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ในบางส่วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ครูจูนนี่นะคะ เพราะว่าหลายเสียงหลายสายที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็ไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะพี่น้อง บอกว่าเพลงนี้ฟังแล้วบ่เหนื่อย ครูจูนนี่ร้องแล้วน่าฟัง ฟังแล้วรอบหนึ่งบ่พอค่ะพี่น้อง ต้องกลับไปฟังสองรอบสามรอบว่าซั่นค่ะพี่น้องเอ้ย FC ก็ขอชื่นชมบอสบิ๊กนะคะเนาะ ว่าเพิ่นตาถึง เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ได้ครูจูนนี่เข้ามาร่วมวงด้วยนะคะ ร่วมค่ายด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามเลยค่ะ คันว่าเพิ่นร้องเพลงหมอลำนะคะ โตเกียวลำซิ่งเพิ่นก็ห้าวหาวค่ะ FC มักหลายพี่น้อง คันว่ามาร้องเพลงหมาแลกคุ FC ก็บอกว่า โอ้ย เพิ่นเสียงดี เสียงนุ่ม เสียงม่วน เสียงใส แหบนิดๆ ว่าซั่น แต่ว่าฟังแล้วบ่เมื่อย ฟังเพลินๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า FC ผู้บางคนน่ะเพิ่นก็เคยเจอนะคะเนาะ เคยเจอฟังเพลงแล้วเมื่อยนำมาเนาะค่ะเนาะ พอเพิ่นมาเจอเพลงของคุณครูจูนนี่นะคะ หมาแลกคุ เพิ่นว่า โอ้ย จะแม่นข้อยฟังสำบายหู ฟังลื่นหู ข้อยฟังแล้วข้อยบ่เมื่อย ว่าซั่นค่ะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อุ้มกะนำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงกันเด้อค่ะเด้อ อยู่ใน YouTube เด้อ ของค่ายโตเกียวมิวสิก หมาแลกคุ ครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะ ที่จริงอุ้มก็อยากเอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิติดลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้อง ก็เลยเอามาให้ฟังเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นล่ะค่ะ ค่ะพี่น้องได้ฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตกับ FC บางส่วนแล้ว ถ้าพี่น้องที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ อยากนะคะ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้จั่งใด เสียงครูจูนนี่เป็นจั่งใด ไปฟังแล้วเป็นจั่งใด สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอลาพี่น้องไปแล้ว พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง